ทำไมเลอเนี่ย
วันนี้เสื้อของอะไร Happy Together ใช่ไหม
ไม่ใช่ Happy every day
<laughs> Happy Every Day Happy Every Day ทุกคน Happy Every Day
ใช่ มีแต่ของผู้ใหญ่นะ ของเด็กไม่มี
ทำไมไม่ทำของเด็กด้วย เสื้อมีจำกัดไหมครับ รอบนี้มีอยู่แล้ว บ้านนี้ทำแบบเฉียม
ทำแบบกลัวขายได้
กลัวรวยทำแบบกลัวรวย
ทำแบบแบ่งกันใส่เฉยๆ
คิดว่าแบบ 200-300 ตัว <laughs> ไม่เกิน
100 เดียว
ไป100 เดียว
100 ตัวเหรอโห โหดมาก
ไม่ถึงขั้น100 ตัวประมาณ200-300 ตัวเป็นไปได้
100 ตัวนี้ยังไม่รวมของพวกเรานะ
<laughs>
เขาบอกว่าไม่ต้องเปิดเลยอะไรเงี้ย
ของเราก็ 85
หมดไปแค่กันเองค่ะ
ไม่ใช่ก็คือหมดแล้วไง
อยากได้เสื้อผ้าพิกัดสองสาวใส่ ก็
ชุดเมื่อวานเขาถามแต่จำไม่ได้เลยบอกว่าเดี๋ยวไปดูให้
ชุดเมื่อวาน
ของอะไรนะ ไม่ใช่แอมเม่ไอ้นั่นใช่ไหมคะไม่ใช่เนอะ
ไม่ใช่
ยังไงอะเราอะ กลับบ้านไหมคะ
กลับบ้าน
โอ้วันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับเราได้ Star Party นะ
มีคุกกี้แอนครีม
ยังไม่ได้แจ้งเลย
พี่เขาใส่ K1C มีคนอยากได้เสื้อแบบ K1C ด้วยนะ แต่ให้เปลี่ยน text เป็นแบบอื่น
<laughs>
มัน I love teacher สิ หัวได้ไหม หัวดีแล้วเนาะ
อ่ะไปพูดดีๆ
บ๊ายบายดีกับก่อนครับ
ครับ
อัญญาอัญญาพูดมั่ง bye bye ก่อน
บ๊ายบาย
bye bye อัญญากลับก่อนค่ะพูดสิ ค่ะ
อัญญาไปแล้วนะคะ
อ่ะ
แต่ละนี่ กลับบ้านดีค่ะ ป้าปุ๊กเป็นปัญญาอ่อนแล้วลูก
มาหัวเราะมาหัวเราะว่ะ
ปุ๊กปัญญาอ่อนแล้ว
กลับบ้านกลับบ้าน
กลับบ้านกันเถอะเร็วกระเป๋า
ดู
เร็วอัญญากลับบ้านกัน
มีตัวอย่างเสื้อไหมคะตัวอย่างเสื้อ นี่ไงที่เราใส่กันอยู่ เดี๋ยวถ่ายให้ดูชัดๆอ่ะ นี่อ่ะเสื้อเนี่ยจะมีนี่
เนี่ย Happy Everyday
Happy Everyday
สวยไหมคะเนี่ย
อันนี้เนี่ยสามคนเลยเธอ
สวยไหม
ออยลองก่อนสิออย เขาอยากเห็นแบบเสื้อ นี่เห็นไหมมีทั้งแต่ว่าไซส์เล็กเราไม่ขายเนาะ
ไม่มีมีแต่ของผู้ใหญ่ค่ะ
อยากได้เสื้อน้องๆบ้างเอฟไม่ทันสักรอบ แน่นอน เพราะว่าทำน้อย <laughs> ไม่ใช่
น้อยจะทำยังไงทำน้อย
ทำน้อยแต่ทำนะฮะ
เออ
พี่ไปได้แล้ววะ
ใช่ใช่เดี๋ยวเราเดินตาม
มาเดินข้างล่างไหม
พี่น้องพี่
อ่ะไปละชาวประมง
ไอ้นี่เลยเหมือนอะไรนะ
ทำไมถึงเป็นชาวประมงอ๋อถือฉมวก
ถือฉมวกเดินไปเดินมา เสื้ออ่ะให้ดู detail เอาแม่สีมาใส่นะครับ
ถ้า F ล็อตนี้ไม่ทันก็เดี๋ยวรอล็อตหน้านะคะ
ยังมีรถหน้าเหรอ
มีอีกโหมีเรื่อยๆเลยทำแบบเป็นอาชีพ แต่ว่าทำน้อยๆ อ่ะพี่ธี พี่ธีบอกสิพี่ธีว่าพี่ธีตัวหนักไหม
ไปเจอดักคะ
ทำไมถึงไม่หนักครับ
เพราะว่าไม่ได้คิดว่าประตู
ฮะ
คิดว่าประตู
เพราะว่าพี่ธีคิดว่าไม่โต
บอกว่าพี่ธีคิดว่าพี่ธีตัวไม่หนักเพราะถ้าพี่ธีตัวหนักก็ต้องไม่มีใครอุ้มได้แล้ว โอ้ไม่คิดว่าคนอื่นเขาพยายามอยู่
<coughs> ขอบคุณทุกคนที่ส่งดาวมาด้วยนะวันนี้ ต้องสั่งไงคะอยากได้มากเราคิดว่าวิธีการสั่งน่าจะเป็นคล้ายๆกันระบบดูดเหมือนเดิมนะ
ใช่
ใช่ไหมก็คงเป็นไลฟ์สักทีหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเราจะประกาศ
เดี๋ยวจะประกาศก่อนล่วงหน้า
ใช่ เดี๋ยวให้เวลาในการเตรียมตัว2 วันอะไรอย่างเงี้ยแล้วค่อยประกาศแล้วก็บอก
เดี๋ยวมันมีจะประกาศในไอจีหมามีนะ
แอดเพน
<laughs> โอเคอ่ะ แต่วันนี้เดี๋ยวไปก่อนแล้วครับส่วน เสื้ออยากได้ก็รอติดตามทางเพจเนาะ
ไอจีหมามี
IG มามี IG มามี IG มามีเพจมามี เสื้อมามีตังมามี <laughs> อ่ะบ๊ายบายหน่อย
เป็นผู้หญิงก็ต้องทำงานนะไม่ใช่ว่าจะรอเงินสามีอย่างเดียวใช่ปะ
ไอ้บายบ๊ายบายหน่อยค่ะ
เนี่ยวันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยวันเนี้ยเงินเดือนยังไม่ได้เลย
จริงด้วยเราก็ยังไม่ได้เหมือนกัน ที่ร้านก็
ห่วงออกสื่อ
คุยกันแล้วไง
พี่เหนื่อยอ่ะ
ผ่านน้องพี่เหนื่อย
ค่ะแล้วพี่เหนื่อยแล้วพี่
เราให้ทำไงโอ้โหอ่ะโอเคงั้นน้องพีบอกทุกคนก่อนว่าพ่อต้องไปแล้วครับ
พ่อต้องไปแล้วครับบ๊ายบาย
โอเคเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้
เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
โอเค
น้องพี่อ่ะ
น้องพีขี่หลังใช่ไหมมา ได้